สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถบดหน้าเหล็กหลังยางนะคะคันนี้จะเป็น SUMITOMO นะคะ รุ่น HW30VW-5 นะคะ เป็นตัว 2.5 ตันนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเทสขึ้นกองนะคะ เปิดสากแล้วก็ขึ้นกอง ตัวนี้จะเป็นรุ่นค่อนใหม่นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นเครื่องมิตซู4สูบนะคะคันนี้ สนใจนะคะติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ สีเดิมๆนะคะคันนี้ เป็นหน้าเหล็กหลังยางนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ